สวัสดีครับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัย วันนี้เรามีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เป็นงานวิจัยทบทวนแบบกว้างหรือ Scoping Review ชื่อเรื่องยาวนิดนึงนะครับ Phytotherapy and the Role of Bioactive Compounds in Modulating Mechanisms of Overweight and Obesity Comorbid with Depressive Symptoms: A Scoping Review of Mechanisms of Action งานนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Molecules ปี 2025 นี่เองครับ ผู้เขียนคือ Klaudia Sochacka กับ Sabina Lachowicz-Wiśniewska หลักๆ เลยคือเขาไปสำรวจความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ระหว่างภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนเนี่ย กับภาวะซึมเศร้า ซึ่งสองอย่างเนี้ยมักจะเกิดร่วมกันบ่อยๆ แล้วเขาก็ไปดูว่าสารสำคัญจากพืชที่เราเรียกว่า phytochemical นะครับ มันพอจะมีบทบาทช่วยปรับกลไกที่เป็นต้นตอร่วมกันของสองปัญหานี้ได้บ้างไหม งานนี้เขารวบรวมมาเยอะมากตั้ง 261 การศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทั้งโรคอ้วนแล้วก็ภาวะซึมเศร้าเนี่ย ลึกลงไปในระดับชีวโมเลกุล มันมีกลไกบางอย่างที่ใช้ร่วมกันอยู่ค่ะ อย่างเช่น ภาวะการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ ๆ ที่เกิดขึ้นทั่วร่างกายหรือที่เรียกว่า chronic low grade inflammation แล้วก็มีเรื่องของภาวะเครียด oxidation หรือ oxidative stress ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ดีๆ ในลำไส้ของเราหรือ gut microbiota dysbiosis และก็ยังมีการทำงานที่อาจจะผิดปกติไปของระบบประสาท แล้วก็ต่อมไร้ท่อหรือ neuroendocrine dysfunction ด้วยค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่ก็น่าสนใจมาก แสดงว่าถ้าเราเข้าใจกลไกร่วมตรงนี้ก็อาจจะเจอทางจัดการทั้งสองปัญหาไปพร้อม ๆ กันได้
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ งานวิจัยนี้เขาเลยพุ่งเป้าไปที่สารประกอบจากพืชเลย โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ ๆ ที่ชื่อว่า polyphenols ซึ่งเราจะพบได้เยอะมากในผักผลไม้ต่างๆ นะคะ ตัวเด่นๆ ที่งานวิจัยนี้พูดถึงก็จะมีอย่างเช่น quercetin หรือสาร EGCG ที่ดังมากๆ จากในชาเขียว resveratrol ที่เจอในพวกองุ่น curcumin จากขมิ้นชันที่เราคุ้นเคยกันดี anthocyanin ที่ให้สีม่วงสีแดงในพวกเบอร์รี่ต่างๆ แล้วก็ยังมีลูทีโอลินอีกตัวค่ะ
อ๋อ โพลีฟีนอลกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่เราได้ยินบ่อยๆ นั่นเองใช่ไหมครับ แล้วสารพวกนี้มันเข้าไปช่วยปรับกลไกที่ว่าเมื่อกี้ยังไงได้บ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากเรื่องต้านอนุมูลอิสระที่เรารู้กันดีแล้วเนี่ย สารกลุ่มนี้ยังมีศักยภาพไปเกี่ยวข้องกับกลไกสำคัญสำคัญในเซลล์เราได้หลายจุดเลยค่ะ เช่น ไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ AMPK ตัวนี้เปรียบเหมือนตัวควบคุมสมดุลพลังงานในเซลล์ ช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมัน หรืออาจจะไปส่งเสริมการทำงานของ BDNF ซึ่งเป็นโปรตีนที่สำคัญมาก ๆ ต่อสุขภาพเซลล์สมอง การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท ซึ่งแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ความจำด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มันยังอาจจะไปช่วยควบคุมกลไกการอักเสบผ่านตัวควบคุมหลักที่ชื่อ NF-kappa B และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ อาจจะส่งผลต่อการทำงานของแกนปฏิสัมพันธ์ระหว่างลำไส้กับสมอง หรือที่เราเรียกว่า gut-brain axis นะคะ แกนนี้เหมือนเป็นช่องทางสื่อสารสำคัญ ระหว่างสุขภาพลำไส้กับสุขภาพสมองและจิตใจของเราเลย
โห ฟังดูแล้วอย่าง EGCG ในชาเขียวที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าช่วย burn ไขมันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ อย่าง EGCG เนี่ย นอกจากเรื่องกระตุ้น AMPK ที่ช่วยเรื่องเผาผลาญแล้ว ก็มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่ามันอาจจะมีผลต่อแกน HPA หรือ Hypothalamic Pituitary Adrenal Axis ด้วย ซึ่งแกน HPA นี่เกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบการตอบสนองต่อความเครียดของร่างกาย แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอารมณ์ได้ค่ะ
อ่าครับ
หรืออย่าง resveratrol จากองุ่น ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ นอกจากจะช่วยเรื่องเมตาบอลิซึมผ่านกลไกที่ชื่อ SIRT1 แล้วก็ AMPK แล้วเนี่ย ก็ยังมีข้อมูลว่าอาจจะส่งผลดีต่อระดับสารสื่อประสาทบางตัว แล้วก็ BDNF ในสมองได้ด้วยค่ะ
ฟังดูดีมากๆเลยนะครับ มีศักยภาพเยอะเลย แต่ว่ามันมีแต่ข้อดีอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามีอะไรที่เราควรจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่าต้องมีข้อควรระวังอยู่แล้วค่ะ เรื่องแรกเลยคือประเด็นเรื่องชีวประสิทธิผล หรือ bioavailability พูดง่ายๆก็คือเรากินสารพวกนี้เข้าไปแล้ว ร่างกายเราดูดซึมเอาไปใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสารแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันค่ะ บางตัวก็ดูดซึมได้ค่อนข้างยาก อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของปริมาณที่ใช้ค่ะ การใช้สารพวกนี้ โดยเฉพาะในรูปแบบสารสกัดที่เข้มข้นมากๆ ในปริมาณสูงๆเนี่ย ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้เหมือนกัน อย่างเช่น เคยมีรายงานเกี่ยวกับผลกระทบต่อตับเหมือนกันนะคะ ถ้าใช้ EGCG ในปริมาณที่สูงมากๆ หรืออย่าง resveratrol กับ curcumin เนี่ย ก็อาจจะมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดที่เราทานอยู่ได้ หรือที่เรียกว่า drug interactions อะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าจริง ๆ แล้วมันยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาทดลองเป็นหลักเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ งานวิจัยลักษณะนี้เป็นการสำรวจความเป็นไปได้ สำรวจศักยภาพ เพื่อเป็นแนวทางในการวิจัยและพัฒนาต่อยอดในอนาคต ไม่ใช่คำแนะนำว่าให้เราไปหาซื้อสารสกัดพวกนี้มากินเพื่อรักษาโรคอ้วน หรือภาวะซึมเศร้า แทนยาหรือแทนการดูแลจากคุณหมอได้นะคะ อันนี้ต้องย้ำเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ดังนั้นข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลักๆ เลย คือเพื่อศึกษาความเป็นไปได้นะครับ ในการที่จะนำสารสำคัญจากสมุนไพร หรือสารอาหารพวกนี้ไปพัฒนาเป็นยาหรือแนวทางดูแลสุขภาพในอนาคต ไม่ใช่คำแนะนำในการรักษาณปัจจุบัน และก็ยังไม่สามารถนำไปใช้ทดแทนการดูแลรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ และนี่ก็คือการเจาะลึกกลไกที่น่าสนใจจากงานวิจัยที่เราหยิบมาคุยกันในวันนี้ครับ ลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้นะครับว่าถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจกลไกพวกนี้ดีพอ จนอาจจะสามารถแนะนำอาหารหรือสารสกัดจากพืช ที่มันเหมาะกับสภาวะร่างกาย หรือแม้แต่สภาวะจิตใจของแต่ละคนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเนี่ย มันก็คงจะเปิดมิติใหม่ๆ ให้กับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้เลยทีเดียว เอาละครับ ติดตามตอนต่อไปกับทุกเรื่องราวงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์กับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับกลไกต่างๆ ที่เราคุยกันไป สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ